สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แก้ปีชง ประจำปี 2565 ให้เป็นชงรวย โดยอาจารย์เรนนี่ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนปีชงร้าย ให้เป็นชงรวยกันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ สำหรับปี 2565 นะคะ ท่านที่เกิดในปีนักษัตร 4 ปีนักษัตรนี้ เรียกได้ว่าเป็นปีชงสำหรับท่านค่ะ ปีนักษัตรแรกคือ ท่านที่เกิดในปีวอก ปีนักษัตรที่ 2 คือ ท่านที่เกิดในปีมะเส็ง ปีนักษัตรที่ 3 คือ ท่านที่เกิดในปีกุล และปีนักษัตรสุดท้ายคือ ท่านที่เกิดในปีขาลนะคะ เรียกได้ว่าทั้ง 4 ปีนักษัตรนี้ นอกจากต้องเตรียมตัวแก้ปีชง ด้วยการไหว้พระ9วัด ปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ ไหว้เทพเจ้าตามวัดดังต่างๆแล้ว ขอเสนอให้ท่านแก้ปีชง ด้วยการไหว้เทพเจ้าจี้กงค่ะ ถามว่าทำไมต้องเป็นเทพเจ้าจี้กง ทางที่ตอนที่ท่านมีชีวิตท่านเป็นนักบวชที่มักมีพฤติกรรมแปลกจากจารีต นั่นก็คือชอบฉันเนื้อสุนัข ดื่มสุรา ครองจีวรที่เป็นผ้าคีริ้วสกปรก จึงถูกคณะสงฆ์ขับออกจากวัด และใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ข้างถนน แต่ด้วยความที่ท่านมีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ยกตัวอย่างเช่น คนเจ็บคนป่วย หรือว่าคนถูกรังแกจึงเป็นที่นับถือของประชาชนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าท่านสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ และเชื่อว่าท่านเป็นพระนนทิมิตร หนึ่งในพระอรหันต์ 18 องค์กลับชาติมาเกิดนั่นเองค่ะ หลังจากท่านถึงแก่มรณภาพในวันที่ 17 มิถุนายน คริสตศักราช 1207 ลัทธิเต๋าได้ยกย่องท่านให้เป็นเทพเจ้านะคะ จากนั้นไม่นานคณะสงฆ์จึงรับรองความศักดิ์สิทธิ์ของท่านค่ะ จากการสื่อสารของครูบาอาจารย์ของอาจารย์เรนนี่นะคะ บอกว่าปีนี้นั่นก็คือปี 2565 เป็นปีที่เทพเจ้าจี้กง ท่านลงมาบนโลกเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ และท่านมีบารมีมากๆ สำหรับใครที่เป็นปีชง ให้ลองจัดเวลาไปกราบไหว้ ขอพรให้ท่านปกปักรักษาให้รอดพ้นจากความเป็นปีชงได้นะคะ อันหนึ่งค่ะ ศาลเทพเจ้าจี้กงที่ใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะ องค์ท่านใหญ่อลังการตะการตามากเลยนะคะ หากใครมีเวลา มีโอกาส สามารถไปกราบไหว้เทพเจ้าจี้กงได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของแก้ปีชงร้ายให้เป็นปีชงรวย โดยอาจารย์เรนนี่นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ